ครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเป็นทางการเลยนะครับ รับซื้อสูงสุดเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับถึง 3,000 บาทนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เห็นไหมครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เหรียญนี้เหรียญปกตินะครับ เห็นไหมครับขอบนะครับ ปกตินะครับนี่ แบบนี้ปกตินะครับ ยังไม่รับซื้อนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องนี้อีกขออภัยนะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่า คลิปยาวนานไปต้องขออภัยจริงๆ ผมจะอธิบายเรื่องโทรศัพท์ก่อนนะครับ บางคนติดต่อกับเข้ามาทางร้านจะติดต่อไม่ได้นะครับ พี่กรุณานะครับ พี่เพื่อนทุกท่านนะครับ กรุณาเข้ามาที่ไลน์ เมมเบอร์ผมนะครับ ผมจะทิ้งไว้หน้าจอนะครับ พิมพ์เบอร์เข้ามา จะเป็น ID Line นะครับ ID Line ก็เป็นเบอร์นะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ผมไป แล้วก็จะมี2อย่างนะครับ2ระบบนะครับ จะมีด้วยเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ID Line ใส่เบอร์เข้าไปเลยครับ ใส่เบอร์ทั้ง2อย่างเลย จะขึ้นเบอร์ขึ้น หน้าไลน์ของผมเลยนะครับ จะขึ้นหน้าไลน์และแอปเข้ามาเลยครับ เป็นเพื่อนแล้วก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับ จะเด้งขึ้นมาปุ๊บเข้ามาแล้วก็ส่งรูปภาพ มาให้ผมนะครับ ถ่ายรูปให้ชัดๆ และทางร้านจะตอบกลับไปในภายหลังนะครับ กรุณาเข้ามาที่ไลน์ดีที่สุดนะครับ ทางร้านตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าลูกค้าท่านใดทางร้านตอบหมดนะครับ ทางร้านอ่านนะครับ อ่านและตอบด้วยนะครับ ยินดีทุกท่านนะครับ ยินดีรับ นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะบางทีผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ผมรับซื้อจริง นะครับ รับซื้อจริงแต่ขอให้ท่านดูคลิปให้จบ กรุณาดูคลิปให้จบเท่านั้นนะครับ ท่าน ทุกท่าน ทุกคนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ขอ ดูคลิปให้จบ และคุณก็ค่อยไปหาเหรียญมา ขายถ่ายรูปมาทางร้าน เหมือนกัน ตรงกันนั่นแหละทางร้านรับซื้อนะครับ ให้เหมือนกันในคลิปและตรงกับทางร้านรับซื้อนะครับ ที่ประกาศออกไป ขอนิดนึงนะครับ ขออย่างเดียวที่ว่าให้ลูกค้าดูคลิปให้จบนะครับ อย่าเป็นบางคนนะดูแป๊บเดียว แล้วก็ไปหามาแล้วไม่ตรงส่งมาผมก็ไม่บางครั้งก็ตอบไปบอกไม่รับอ้าวเป็นไรไม่รับเป็นเพราะอะไร ผมจะรับได้ไงครับคุณต้องเข้าใจทางร้านด้วยนะครับทางร้านประกาศอะไรออกไปคุณต้องดูคลิปให้จบแล้วคุณก็ค่อยไปหามานะครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมขอร้องแค่อย่างเดียวเองครับให้ดูคลิปปุ๊บแล้วให้จบปั๊บแล้วคุณก็ค่อยไปหามาปุ๊บได้มาก็คุณก็ได้รับเงินแล้วก็ต่างคนต่าง มีความแบบ คุยกันรู้เรื่องตกลงกันรู้เรื่องนะครับตกลงราคาถ่ายรูปมาให้ทางร้านประเมินราคานะครับก่อนนะครับ กรุณาทุกท่านนะครับถ่ายรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับทางร้านจะ ตีราคาว่าเท่านี้เท่านี้ถ้าเป็นแบบ สนิมเขอะนะครับขออภัยด้วยนะครับทางร้านจะ บอกตรงนี้เลยนะครับ สนิมเขอะมองไม่รู้ไม่เห็นเลยภูมิพลอดุลยเดชมองไม่เห็นรัชกาลที่9มองไม่เห็นคำเนี่ยนะฮะคำที่เขียน เป็นสนิมขึ้นจนแบบ ทางร้านไม่รับนะครับต้องขออภัย นะครับ สภาพสวยๆทางร้านก็ยินดีรับซื้อนะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ราคาก็สูงนะครับเนี่ยมองเห็นเห็นไหม ชัดเจนนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยพศนี้นะครับ นี่ นะครับประเทศไทยด้านหลังนะครับ เนี่ยประเทศไทยพศ 2543นะครับนี่พศนี้พศเดียวกรุณานะครับทุกท่านนะครับ ดูคลิปให้จบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปหามานะครับแล้วก็นำเสนอมาทางร้านได้เลยนะครับถ้าลูกค้าให้เจอนะครับเจอมีสิทธิ์เจอทุกท่านเลยครับเพราะผลิตมาเป็นจำนวนมากนะครับเยอะมากเลยนะครับ โทษทีครับ <laughs> อธิบายสูงไปหน่อยโทษทีกล้องถลายเลย <laughs> โทษทีนะครับนี่นะครับ ทางร้านจะมาเข้าเรื่องเลยนะครับนี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9คุณรีบไป แคะกระ ทุบ <laughs> แคะกระปุกก็ได้ทุบก็ได้นะครับทุบกระปุกออมสินนะครับแคะกระปุกออมสิน มาดูเลยครับจับเหรียญแบบนี้นะครับ จับเหรียญแบบนี้แล้วก็หมุนนะครับ หมุนนะครับหมุนแบบนี้นะครับอันนี้เหรียญปกติไม่รับซื้อนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกล้องเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับ กล้องไม่ชัดอีกไม่โฟกัสเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวรอแป๊บหน้าโฟกัสละนี่โฟกัสละ กล้องไม่โฟกัสนะเดี๋ยวจับให้ดิน นะครับหมุนเลยครับ นี่อันนี้ไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ปกตินะครับพระเศียรกลับกันนะครับไม่รับซื้อแบบนี้นะครับอันนี้เหรียญปกตินะครับให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับไม่รับนะครับแบบนี้นะครับ ไม่รับนะนี่ดูให้จบนะครับนี่ แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับเหรียญปกตินะครับหันมาแบบนี้นะครับจับให้มั่นคงนะครับจับแบบผมนี่ครับเห็นไหมครับ จับให้แบบผมนะครับเดี๋ยวก่อน มือสั่นมือสั่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จับให้มั่นคงแบบนี้นะครับ แล้วหมุนนะครับ แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยกลับกันนะครับไม่รับนะ ครับทุกท่านนะครับไม่รับซื้อนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหม กลับกันแบบนี้นะครับไม่รับนะครับนี่ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะครับ สูงสุด 3,000 บาทเหรียญละ ฟังไม่ผิดนะครับนี่ฮะเหรียญละ 3,000 บาทนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับเหรียญนี้พ.ศ.นี้เท่านั้นนะครับนี่ดูขอบนะครับ ดูขอบนะ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ ดูขอบนะครับของจริงนะครับไม่ได้ ทำขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมครับขอบเห็นไหมครับ เหรียญนี้ของแท้นะครับรับซื้อจริงนะครับลูกค้าท่านใดมีนะครับ เห็นไหมครับไม่ได้ทำมาเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับทางร้านมีแต่ของจริงนะครับไม่ได้ทำขึ้นมาเองนะครับ มีทั่วไปนะครับหมุนเวียนทั่วไปลูกค้าสังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับ นี่หมุนแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่พระเศียรตรงนะครับเท่านั้นนะครับพระเศียรตรงนะครับพ.ศ.เดี๋ยวให้ดูข้างหลังครับ นี่ครับเดี๋ยว ให้ดูข้างหลังนะครับรอแป๊บหนึ่งให้โฟกัสก่อนนะประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2543 นะครับ 2543 2543 นะครับ25 สตางค์นะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับพระเศียรตรงนะครับนี่จับให้มั่นคงนะครับ แล้วหมุนนะครับหมุนนี่ ตรงครับเห็นไหมครับ นี่ตรงนะครับ พระเศียรตรงนะครับ25 สตางค์นะครับพ.ศ.นี้เท่านั้นนะครับนี่เดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ นี่หมุนเลยนะครับจับแล้วหมุนนะครับนี่หมุนนะครับ พระเศียรตรงนะครับลูกค้าท่านใด มีแบบนี้ยินดีรับซื้อเหรียญละ 3,000 บาทนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ครับเบอร์ไลน์ขึ้นหน้าจอนะครับนี่ พระเศียรตรงนะครับเท่านั้นนะครับแบบนี้นะครับ พระเศียรตรงนะครับนี่แบบนี้นะครับพระเศียรตรง นะครับพระเศียรกลับไม่รับซื้อนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ นี่เหมือนกันนะครับเหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ นี่เหมือนกันนะครับสองเหรียญ เหมือนกันนะครับนี่ นะครับ ซ้ายมือรับซื้อนะครับขวามือไม่รับนะครับเหรียญปกตินะครับ ให้พลิกไปให้ดูนะครับ นี่ กลับกันนะครับแต่เหรียญนี้ตรงนะครับนี่ เห็นไหมครับตรงนะครับเหรียญกลับกันไม่รับซื้อนะครับ นี่ นะครับเข้าใจนะครับทุกท่านนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับนี่ ต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ยินดีรับซื้อเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับต้องเป็นพระเศียรตรงและพศนี้เท่านั้นนะครับพศนี้เท่านั้นนะครับ ประเทศไทยนะครับ2543นะครับ2543เท่านั้นนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับ ยินดีรับซื้อเหรียญละ 3,000 บาทนะครับกรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับดูนะครับ นี่เป็นพระเศียรตรงนะครับ ตรงนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ